สามเณรภูผา สามเณรน้อยวัยเจ็ดขวบจากกรุงเทพมหานคร ผู้มาพร้อมกับรอยยิ้มและความตั้งใจที่จะบรรพชาเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับอาม่า และสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว ระหว่างการบรรพชาในระยะแรก สามเณรภูผามักต้องต่อสู้กับนิวรณ์แห่งความง่วงงุนในการทำวัดอยู่บ่อยครั้ง แต่เมื่อทั้งพระอาจารย์และเพื่อนสามเณรช่วยตักเตือน สามเณรภูผาก็กลับมาพร้อมที่จะตั้งใจมั่นอีกครั้งเสมอ แม้จะเป็นหนึ่งในสมณะน้องเล็ก แต่สามเณรภูผาก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับวิถีเพศบรรพชิตได้อย่างรวดเร็ว และยังคงความน่ารักสมวัย ช่างคิด ช่างถาม ช่างเจรจา แสดงถึงไหวพริบปฏิภาณและการกล้าแสดงออกอย่างพอดี นอกจากนี้สามเณรภูผายังคงเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเพื่อนอย่างเสมอต้นเสมอปลาย มอบรอยยิ้มและเป็นพลังงานทางบวกให้แก่เพื่อนสามเณรตลอดการบรรพชาสี่สัปดาห์ที่ผ่านมา
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยและขอถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาวชิรญาณและคณะพระอาจารย์ทุกรูป และเจริญพรญาติโยม วันนี้ ลูกเณรจะมาบรรยายธรรมเรื่องความรักจักรวาล ความรักจักรวาลนั้นก็คือความรู้สึกดีๆที่ประกอบด้วยความมีเมตตา ความเอื้อเฟื้อ ความยินดีต่อทุกๆสรรพสิ่งที่อยู่รอบๆตัวของเรา เมื่อก่อนตัวของลูกเณรเองเคยคิดว่าความรักจักรวาลก็คือการที่เรามีความรักความหวังดี ความมีน้ำใจให้แก่สิ่งรอบๆตัวเราเพียงอย่างเดียวเท่านั้น โดยไม่รู้เลยว่าความรักที่ถูกต้องแล้วนั้นควรจะต้องเริ่มต้นจากการที่เรารู้จักรักตัวเองเสียก่อน แล้วเราจึงจะสามารถนำความรักที่เรามีนั้นไปเผื่อแผ่ให้กับผู้อื่นได้ ลูกเณรได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ทำกิจกรรมมากมายไปพร้อมๆกับเพื่อนๆ กิจกรรมจิบจักรวาล พระอาจารย์ววชิระเมธีท่านได้ให้ลูกเณรฝึกรับรู้ถึงความรู้สึกจากสิ่งต่างๆรอบๆตัวเรา ด้วยการค่อยๆจิบน้ำชา ด้วยความรู้สึกขอบคุณจักรวาลที่ทำให้เราได้มีชีวิตอยู่ ลูกเณรก็รู้สึกเหมือนกับว่าได้รับความรู้สึกดีๆ เข้ามาขณะที่จิบน้ำชาด้วยเหมือนกัน กิจกรรมรับบิณฑบาต ญาติโยมได้มาใส่บาตรให้ลูกให้แก่ลูกเณรทั้งหมด ลูกเณรดีใจมากเหมือนกับรู้สึกว่าได้ความรักความเมตตาจากญาติโยมทุกๆคนมาตลอด ลูกเณรคิดว่าในพระพุทธศาสนานั้นก็มีหลักธรรมที่สามารถอธิบายรายละเอียดไว้ได้อย่างชัดเจน ตรงกับข้อความรักจักรวาลเช่นนี้เหมือนกัน ก็คือพรหมวิหารสี่นั่นเอง เพราะพรหมวิหารสี่นั้นก็คือหลักธรรมครองใจ เพื่อให้ตนดำรงชีวิตได้อย่างประเสริฐ และยังเป็นแนวทางปฏิบัติของผู้ที่ปกครองและการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ประกอบด้วยหลักปฏิบัติสี่ข้อคือ หนึ่ง เมตตา คือความรักใคร่ปรารถนาดี อยากให้เขามีความสุข สอง กรุณา คือความสงสารคิดช่วยให้เขาพ้นทุกข์ สาม มุทิตา คือความยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุข สี่ อุเบกขา คือความวางใจเป็นกลาง ดำรงอยู่ด้วยธรรม พิจารณาเห็นด้วยปัญญา หากเรามีหลักธรรมนี้ประจำใจอยู่เสมอๆ ก็จะทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจในสิ่งต่างๆ และทำให้มีความรักให้แก่จักรวาลได้อย่างถูกต้องอีกด้วย สุดท้ายนี้ ลูกเณรขอขอบคุณผู้ติดตามชมรายการธรรมะจากสามเณรน้อยทั้ง สิบสอง รูป ตลอด สามสิบ วันที่ผ่านมา กราบขอบพระคุณความรักความเมตตาจากหลวงพ่อ พระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์พี่เลี้ยง และพระอาจารย์ทุกรูปที่ให้ธรรมะให้ความอบอุ่น คอยดูแลลูกเณรแทนโยมพ่อโยมแม่ ลูกเณรขอขอบคุณโยมทุกๆท่านที่ทำให้เกิดโครงการนี้ ขอบคุณญาติโยมที่มาใส่บาตร โยมครูพี่เลี้ยง โยมทีมงานทุกๆคน ขอบคุณสถานที่แห่งนี้ ขอบคุณร่มเงาของต้นไม้ แสงแดดยามเช้า และฝนที่โปรยลงมา ในช่วงที่ลูกเณรออกธุดงค์ ทำให้ไม่ร้อนเลย สุดท้ายนี้ลูกเณรมีบทกลอนที่อยากจะมอบให้กับญาติโยม เพื่อตอบแทนความรักในจักรวาลนี้ ที่ลูกเณรได้รับจากทุกท่านครับ จักรวาลสรรสร้างทางสรรพสิ่ง ให้เราได้พึ่งพิงอิงอาศัย อากาศน้ำป่าเขาลำเนาไพร มวลหมู่สัตว์น้อยใหญ่ได้ร่มเย็น พระประมุขปกครองปรองดองชาติ พุทธศาสตร์ก็ชี้ทางพ้นทุกเข็ญ พ่อและแม่คอยกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงเช้าเย็น เพื่อนคอยเล่นสร้างสนุกทุกเวลา ลองเปิดใจให้ความรักกันดูบ้าง เป็นหนทางสร้างมิตรสนิทสนม โอมเพียงเพียงเสียงนี้จงบันดาลดล โยมทุกคนเป็นเช่นรักแห่งจักรวาล ท้ายสุดแห่งแสดงธรรมเทศนา ปรารถนาสิ่งใดใดให้สมประสงค์ ขอจงสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล สู่มรรคผลพระนิพพานทุกๆท่าน ทุกๆท่าน ทุกๆท่านเทอญ
สาธุ